สวัสดีค่ะแม่แม่หมอหน่อยจาก drnoithefamily นะคะ วันนี้จะมาเล่าความแตกต่างระหว่างเจ็บครรภ์เตือนกับเจ็บครรภ์จริงค่ะว่ามันต่างกันยังไงนะคะ วิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวิดีโอสำคัญนะคะ เดี๋ยวยังไงไปติดตามกันค่ะ เดี๋ยวไปเลย สวัสดีค่ะแม่แม่หมอหน่อยจาก drnoithefamily นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ความรู้คนท้องเหมือนเดิมนะคะ วันนี้หมอหน่อยจะมาพูดถึงเรื่องเจ็บครรภ์เตือนกับเจ็บครรภ์จริงนะคะว่า2อย่างนี้ต่างกันยังไง จะสังเกตได้ยังไงนะคะ ในช่วงโค้งสุดท้ายของการตั้งครรภ์นะคะ หรือช่วงไตรมาสที่ 3 ของการตั้งครรภ์แม่ๆหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามดลูกของตัวเองมีการบีบตัวนะคะ บางคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะนี่ฉันจะคลอดแล้ว หรือว่ามันเป็นแค่การเจ็บครรภ์เตือนเฉยๆเนาะทีนี้หมอหน่อยจะมาเล่าให้ฟังว่าเจ็บครรภ์เตือนกับเจ็บครรภ์จริงเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง อาการเจ็บครรภ์เตือนนะคะ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Braxton Hicks contraction นะคะ หรือก็คือการหดรัดตัวของมดลูกนั่นเองทำไมแม่ๆหลายคนถึงรู้สึกเจ็บครรภ์เตือน หรือว่ามีการหดรัดตัวของมดลูกเนาะลักษณะอาการของ Braxton Hicks contraction นะคะ เชื่อว่าเกิดจากการที่มดลูกมีการฝึกในการบีบรัดตัวเพื่อเตรียมพร้อมในการคลอดทารกนะซึ่งมันจะเกิดแบบเป็นๆหายๆเหมือนมดลูกกำลังฝึกออกกำลังกายนะคะ เพื่อให้พร้อมที่จะบีบตัวเวลาเข้าสู่ภาวะคลอดจริงเนาะซึ่งเชื่อว่าคนที่มีภาวะเจ็บครรภ์เตือนหรือว่า
Okay.
Braxton Hicks contraction เนี่ยจะสามารถคลอดแบบธรรมชาติได้ง่ายกว่าคนที่ไม่มีอาการเจ็บครรภ์เตือน หรือว่า Braxton Hicks contraction เลยนะคะ คุณแม่บางท่านอาจจะรู้สึกถึงภาวะเจ็บครรภ์เตือนเนี่ยได้เร็วเหมือนกัน บางคนอาจจะรู้สึกได้ตั้งแต่ 25 สัปดาห์เลยนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้สึกในไตรมาสที่ 3 หรือว่าประมาณ 28 สัปดาห์ขึ้นไป คุณแม่ก็จะรู้สึกถึงการหดรัดตัวของมดลูกเป็นพักๆนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ อาการเจ็บครรภ์เตือนหรือว่า Braxton Hicks contraction ไม่ได้เป็นสัญญาณว่าคุณแม่จะคลอดก่อนกำหนด หรือว่าเป็นสัญญาณใกล้คลอดแต่อย่างใดนะคะ ลักษณะอาการของเจ็บครรภ์เตือนนะคะ ก็คือมักจะปวดที่บริเวณท้องน้อยเป็นหลักเนาะแล้วก็ช่วงเวลาเนี่ยจะเป็นห่างๆนะคะ อาจจะเป็นทุก 20 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มักจะหายไปเองเนาะ ที่สำคัญก็คือจะไม่ปวดเพิ่มขึ้น ก็คือแบบปวดเป็นพักๆแล้วก็หายไป และความรู้สึกมันจะเท่าๆเดิมตลอดไม่ได้เป็นมากขึ้นนะคะ และถ้าสมมติว่าคุณแม่มีอาการเจ็บครรภ์เตือนแบบนี้ควรต้องทำตัวยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วการเจ็บครรภ์เตือนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม แค่สังเกตอาการเฉยๆนะคะ ส่วนใหญ่อาการก็มักจะหายไปเอง
Okay.
ที่สำคัญนะคะ คุณแม่อาจจะต้องสังเกตอาการของตัวเองต่อเนื่องนะคะถ้าสมมติรูปแบบของอาการปวดท้องอะค่ะมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเอ๊ะอาการเจ็บครรภ์เตือนนั้นมันจะเข้าสู่ภาวะเจ็บครรภ์จริงก็ได้ค่ะ ทีนี้ภาวะเจ็บครรภ์จริงเป็นยังไงนะคะ ภาวะเจ็บครรภ์จริงเนี่ยก็คือเจ็บครรภ์ที่จะคลอดเนี่ยนะคะก็จะเกิดจากการที่ร่างกายของเราหลั่งสารออกซิโตซินเนาะซึ่งจะไปกระตุ้นให้เกิดการคลอดนะคะ สารออกซิโตซินเนี่ยจะไปกระตุ้นให้มดลูกนะคะ มีการบีบรัดตัวตรงด้านบนนะคะ เหมือนพยายามที่จะดันลูกเราลงไปทางด้านล่างนะคะ นอกจากนี้ออกซิโตซินก็จะไปทำให้ปากมดลูกเปิดเนาะ ก็คือปากมดลูกก็จะเริ่มขยายตัวบางตัวนะคะ เปิดออกมานะคะ ภาวะแบบนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ภาวะเจ็บครรภ์จริงนะคะ ลักษณะของอาการเจ็บครรภ์จริงเนี่ยจะแตกต่างจากอาการเจ็บครรภ์เตือนเนาะ ลักษณะอาการของการเจ็บครรภ์จริงก็คือคุณแม่อาจจะปวดตั้งแต่บั้นเอวนะคะร้าวมาทางด้านหน้านะคะ ลักษณะของอาการปวดจะเหมือนเป็นเวฟอะค่ะ เหมือนคุณแม่เดินขึ้นภูเขาก็คือค่อยๆสูงขึ้นจนถึงแบบพีคสุดแล้วก็ค่อยๆลงมาแบบนี้ค่ะ เป็นช่วงจังหวะแบบนี้ ถ้าจับทางด้านบนของหน้าท้องนะคะ ก็จะรู้สึกเหมือนมีภูเขาเป็นลูกๆขึ้นมานะคะ เหมือนกับค่อยๆสูงขึ้น แข็งตัวแป๊บนึงแล้วก็ลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของอาการเจ็บครรภ์จริงนะ ที่สำคัญก็คือความถี่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เช่นจากเดิมที่เคยเจ็บครึ่งชั่วโมงครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็น 20 นาทีครั้งหนึ่งเป็น 10 นาทีครั้งหนึ่งและช่วงเวลาของการเจ็บแต่ละครั้งก็จะนานขึ้น ที่สำคัญคุณแม่บางคนอาจจะมีสัญญาณอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ อาจจะมีมูกเลือดนะคะ หรือที่เราเรียกว่า bloody show นะคะ หรือบางคนก็จะมีน้ำเดินได้ก็คือมีน้ำไหลออกมาทางช่องคลอดปริมาณมากนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีอาการท้องเสียร่วมด้วย เพราะว่าช่วงที่เข้าสู่ภาวะเจ็บครรภ์เนี่ยค่ะ ร่างกายจะมีการหลั่งสารโพรสตาแกลนดินมากขึ้นนะคะ ไอสารโพรสตาแกลนดินเนี่ยจะไปกระตุ้นให้ลำไส้ทำงาน เพื่อเหมือนจะเขาจะเคลียร์ลำไส้เพื่อที่จะให้มดลูกบีบตัวได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็จะมีอาการท้องเสียร่วมด้วยได้นะคะแต่ถ้าไปตรวจภายในหรือว่าไปโรงพยาบาลนะคะ
Okay.
คุณหมอก็จะตรวจพบว่าปากมดลูกเริ่มเปิดนะคะ อย่างน้อย1เซนนะคะ แบบนี้ก็จะเข้าสู่ภาวะเจ็บครรภ์จริงแล้วค่ะ เราจะถือว่าคุณแม่นะคะ เข้าสู่ภาวะคลอดนะคะ เมื่อมีการหดรัดตัวของมดลูกนะคะ อย่างน้อย 4 ครั้งใน 20 นาที หรือ 8 ครั้งใน 1 ชั่วโมง ร่วมกับมีปากมดลูกเปิดอย่างน้อย1เซนติเมตรและมีการบางตัวมากกว่า 80% ค่ะ สมมุติว่าคุณแม่เกิดเจ็บครรภ์จริงขึ้นมาแล้วต้องทำยังไงบ้างนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแม่มีสัญญาณเจ็บครรภ์จริงแบบที่หมอหน่อยกล่าวมาข้างต้นนะคะ สิ่งที่ควรทำก็คืออันดับแรกก็คือหาคนที่จะพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลนะคะ อาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือสามีเนาะ 2ก็คือโทรติดต่อโรงพยาบาลที่คุณแม่ฝากท้องนะคะ อย่างน้อยเล่าอาการให้เขาฟังเพื่อปรึกษายืนยันนะคะ ว่าอาการที่คุณแม่เป็นเนี่ยเป็นอาการเจ็บครรภ์เตือนหรือเจ็บครรภ์จริงกันแน่เนาะ แล้วเขาก็จะได้เตรียมรับคุณแม่เข้าไปคลอดที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ แล้วก็จะได้มีคำแนะนำให้คุณแม่ด้วยนะคะ 3นะคะ ถ้าอาบน้ำทันก็คืออาบน้ำทำความสะอาดร่างกายก่อนไปโรงพยาบาลเนาะ ใครที่เล็บยาวหรือว่าทาเล็บนะคะ จริงๆก็ควรจะล้างเล็บให้เรียบร้อยก่อนไปโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการจับ ค่าออกซิเจนในเลือดของคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เตรียมกระเป๋าไว้แล้วนะคะ ก็เตรียมกระเป๋าขึ้นรถไปเลยนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมไปโรงพยาบาลเลยค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแม่ใกล้จะคลอดแล้วค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นมากๆนะคะ ยังไงก็ตามหมอหน่อยขอให้คุณแม่ทุกคนนะคะ คลอดปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีลูกน้อยที่แข็งแรงมาให้อุ้มนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าวันนี้ทุกคนคงได้รับความรู้จากหมอหน่อยไปไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย